รีวิวที่พักคืน Rock Mountain ค่ะทุกคนวันนี้เรานอนที่ลานจอดฮอค่ะ ใช่เปล่าเวอร์อีกแล้ว
นี่
นี่วันนี้ก็ จอดรถตรงนี้ นี่นะคะ ก็คือใกล้ๆงานใกล้มากเลย งานก็จะอยู่เยื้องๆทางโน้น
ตรงข้ามเลย
ใช่จากประสบการณ์ก็คือเราจะไม่เอารถเข้าลานจอดรถฟรีของงานนะคะ เพราะว่าตอนเข้าเข้าง่ายตอนออกออกโคตรยากนะคะ ถ้าสมมติออกงานตี 1ได้ออกตี 4อย่างเงี้ยไม่ไหว ก็เลยมานี่มาฝากรถตรงนี้ตรงที่เรา
ที่จอดรถเลย
นอนใช่ก็คือจอดรถด้วยแล้วก็กางเต็นท์ด้วย
แล้วก็กางเต็นท์ด้วย
ใช่เพราะว่าคืนนี้ที่ไม่ได้เช่าที่นอนนะคะเพราะรู้สึกว่าได้นอนน้อยอ่ะเดี๋ยวคืนถัดไปอ่ะค่อยไปหาที่นอนใหม่ คืนนี้ก็เลยกางเต็นท์ค่ะ กางเต็นท์เรามาทั้งหมด3หลัง นี่วันนี้เรามาเป็นเต็นท์ดีดนะคะ ไม่ใช่เต็นท์กางเพราะว่ามันจะง่ายดี แล้วก็เอาของทับไว้แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าพอดึกๆแล้วอ่ะมันจะรับรองรับกับน้ำค้างได้ไหม แต่ถ้าไม่ได้ก็คือนอนในรถ ก็ยังดีเพราะยังมีที่จอดแต่อันนี้ก็คือกางไว้เรียบร้อยแล้ว
อือหือ
นี่ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 11:30 วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้างานประมาณ
บ่ายโมง
ประตูเปิดบ่ายโมงใช่ปะแต่เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้รีบเข้ามากเพราะจริงๆเราอยู่ใกล้มากทุกคนที่จอดไม่มีปัญหาแล้วตอนเนี้ยนะคะโอเคใครที่จะตามมาก็มาซื้อบัตรหน้างานได้เลย สตาร์ทน่าจะประมาณ 3,000 ต่อ1ใบ
ล่าสุดตอนนี้อัปเดตเวลา 11 โมง
ราคากันเองนะ
ตอนนี้ครับตอนนี้คือราคาหน้างานตอนนี้ที่เห็นเลย
ราคากันเอง ใบละ 3,000 เป็นอย่างต่ำนะคะ
ใช่ครับบางที่ก็3,500แล้วนะครับ
ใช่